Ford Everest นะครับติดกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับเป็นกล่อง Thule Force XT Size M นะครับอย่างแรกติดเป็นชุดคานขวางกับตัวรถก่อนพอติดคานขวางเรียบร้อยนะครับ เราก็เอากล่องวางไว้บนคานขวางอีกทีนะครับ ครับตัวกล่อง Thule Force XT Size M นะครับตัวนี้ ตัวกล่องนะครับเป็นสีเป็นลาย Kevlar ตัวนี้สวยงาม เดี๋ยวไปดูลายใกล้ๆกันนะครับ เป็นลาย Kevlar ตัวคานนะครับ ขาจับคานขวางตรงรุ่นหมด โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดเป็น Thule Force XT Size M ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับ